นี่จะกลั่นแกล้งกันหรือไงอยากให้พรุ่งนี้ฉันกับหลานมีข่าวว่ามีตำรวจบุกมาถึงบ้านดึกๆดื่นๆแบบนี้หรอ
พวกเราก็แค่จะมาหาความจริงแค่นั้นแหละ
มีคนเห็นคุณเอวาอยู่บนตึกที่ระเบียงนะครับตอนที่ในชัดตกลงมาครับ
อะไรนะคะ ในชัดไหนคะ
คุณไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้จัก เอวาเป็นคนผลักพี่ชัดลงมาใช่ไหม
เอวาจะไปทำแบบนั้นได้ยังไง แล้วใครเหรอคะที่เห็น
ผมเอง หรือคุณจะปฏิเสธว่าเอวาไม่ได้ไปที่บาร์นั่น
ถ้าไม่ออกมาเนี่ย ฉันจะไปล่าออกมาเอง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมว่าเชิญคุณเอวามาพูดคุยกันดีกว่าครับ
เอวาไม่อยู่ค่ะ
นี่เธอจะบ่ายเบี่ยงอะไรอีกอะ นี่มันเป็นคดีที่มีคนตายแล้วก็เกี่ยวข้องกับเอวานะ หรือว่าเธอจะกลบเกลื่อนความผิด เหมือนที่เคยทำกับพ่อฉันไว้
จิตใจเธอสกปรกมากเลยนะ ที่เที่ยวหาว่าใครต่อใครเป็นฆาตกร สภาพเอวาตอนนี้ทำอะไรใครไม่ได้หรอก
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะน้าดาว คนพวกนี้มาที่บ้านเราทำไม
เห็นหรือยังคะ เอวาบาดเจ็บขนาดนี้ จะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เอวาปวดหัวมากนะคะตอนที่ไปเที่ยว ก็เลยโทรมาหาฉันให้ฉันไปรับกลับบ้าน เอวาไม่ค่อยชอบอยู่ที่แบบนั้น แต่ขัดเพื่อนไม่ค่อยได้นะคะ แล้วระหว่างทางกลับ ทางมันมืดมากไฟทางก็เสีย เราสองคนเลยประสบอุบัติเหตุ
หนูไม่อยากติดคุกแล้วนะ หนูจะโทรหาแม่ หนูจะโทรหาแม่
ไม่ได้นะเอวาไม่ได้ ฟังนะนะ ยังไงเราก็รอด แต่เราต้องเจ็บตัวกันหน่อย
น้าดาวจะทำอะไรคะ
นี่โชคดีนะคะที่ฉันไม่ได้เป็นอะไรมาก ส่วนเอวาก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ ลองถามเจ้าหน้าที่ดูได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนไปรับคุณอิงดาวกับคุณเอวาที่เกิดเหตุ
แล้วที่ฉันกลับมาบ้านเนี่ยเพื่อมาเอาของเพราะคิดว่าจะต้องไปเฝ้าเอวาที่โรงพยาบาล แต่เอวาโทรมาบอกว่าอยากพักฟื้นที่บ้าน ฉันก็เลยให้รถพยาบาลมาส่ง เพราะมันดึกมากแล้ว ไม่อยากให้เที่ยวไปเที่ยวมาค่ะ
ฉันว่าเธอหนีความผิดและเกิดอุบัติเหตุมากกว่า
เธอพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่อง
คุณเอวาพอจะทราบไหมครับว่าคุณเกิดอุบัติเหตุประมาณกี่โมงครับ
ประมาณสี่ทุ่มค่ะ
แต่ตอนที่พี่ชัดตกลงมา ก็ช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับ
แล้วผมก็เห็นเอวา ตอนที่ชัดตกลงมาด้วย
งั้นคุณทาคงตาฝาดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเอวาเป็นคนโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับเราสองคน จะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ มีเบอร์คุณเอวาเข้ามาที่ศูนย์ตอนสี่ทุ่มค่ะ แต่สายก็ตัดไปก่อน ก็ติดต่อมาอีกทีตอนสี่ทุ่มยี่สิบ
แต่ดาวหนูเจ็บ เท้าหนูเจ็บนะดาว
เอวา โทรเรียกรถพยาบาล เบอร์เดิมที่เคยโทร แล้วบอกตามที่น้าบอกเข้าใจไหม
ค่ะ ดูได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ตอนเกิดอุบัติเหตุ หนูทั้งเจ็บ ทั้งเบลอไปหมด น้าดาวก็ไม่ได้สติ หนูพยายามโทรหารถพยาบาลแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ดีๆ ภาพก็ตัดไปเลยค่ะ มารู้สึกตัวอีกทีก็ รีบกดหารถพยาบาลเลยค่ะ
คงไม่มีใครคิดว่าเราสองคนเนี่ย ทำตัวเองเกือบตายเพราะเรื่องแบบนี้หรอกนะคะ
แต่ผมว่าต้องเชิญคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เราสองคนไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วพร้อมเสมอค่ะ
ขอบคุณครับ